สวัสดีครับ เราอยู่กับช่อง Rightzer อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest ในตัวละครที่ชื่อว่า อาร์ วัน นะครับ คือตอนนี้ผมก็คิดอะไรแบบสนุกๆได้ก็คือ อยากลองเล่นจักรพรรดิเด็กดูนะครับ ใน meta ของ Zombie Man เนาะ เดี๋ยวผมจะลองจัดทีมให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนอื่นเลยว่าจักรพรรดิเด็กผมอัพไปถึงไหนแล้ว เรามาดูกันก่อนเลย ตอนนี้จักรพรรดิเด็กผมก็ไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับ คือผมรีของออกมาค่อนข้างจะหมดแล้ว ใส่แค่นี้เอง ก็ status ก็อยู่ที่ความเร็ว ห้าร้อยหกสิบเก้า ครับผม พลังโจมตีอยู่ที่ แสนหก เก้าพัน เอง เลือดอยู่ที่ เก้าแสน เองนะครับ น้อยมากเลย เดี๋ยวลองไปจัดทีมกันเลยดีกว่า let's go ก่อนอื่นผมก็จะเอาตัวอย่างจักรพรรดิเด็กมาก่อนนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปที่ผมจะเข้าเข้าก็คือแฟลชประกายแสง แล้วก็ซอมบี้แมนนี่ไม่เอาแน่นอนครับ แล้วก็มีอาชูล่าคาบุโตะ กาโร่ แล้วก็พี่ดำครับผม อีกตัวนึงต้องเป็นสายอินนะครับ ผมจะเลือกนี่นะครับผม ราชาน่านฟ้านะครับนี่ ตัวนี้เลย หกดาวแล้วด้วย <laughs> พลังมันน้อยมากเลยครับผม โอเค ผมก็จะเอากาโร่ไว้ตรงนู้น อาชูล่าไว้ตรงกลางนะครับ แฟตไว้ข้างๆครับ ก็จัดทีมประมาณนี้ แล้วก็ผมจะใช้คอจักรพรรดิเด็กเป็นเลเวลสองนะครับ
โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่อันดับที่ ยี่สิบสาม นะครับ ก็จัดทีมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็เอาพลังที่เท่าๆกันแล้วกันครับ งั้นลองกับอันดับต่ำกว่าเราก่อนเนาะ อันดับ สามสิบหก ดราก้อนบอลนะครับผม พลังเขาเจ็ดล้านเก้า พลังผมแปดล้านเนาะ เดี๋ยวลองดูก่อนเลย ลองเริ่มเลย ก่อนอื่นก็เปิดด้วยแฟลชประกายแสงของผมนะครับผม ตามด้วยจักรพรรดิเด็ก โอ้เจอกาโร่สวนไปก่อนเลย แล้วก็จักรพรรดิเด็กแขนกลอลหม่านไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็โดนสวนด้วยกาโร่อีกแล้วครับผม แทงท็อปเขา ulti มา เด็กผมร่วงไปแล้วครับผมแฟลชประกายแสงตามต่อ กาโร่ ulti เท่าไหร่เอ่ย สี่ล้านสี่นะครับ ไม่ค่อยแรงนะครับ กาโร่เขา ulti มา สองล้านแปดนะครับ ไม่เท่าไหร่ แต่แฟลชผมร่วงไปแล้ว <laughs> ตอนนี้ผมเหลืออยู่สามตัวเอง เขาเหลือเต็มเลย <laughs> พี่ดาวผม ulti ไป โอ้ ตายไปหนึ่งนะครับ ดรจีนัท อาชูล่าคาโตะ ulti ไป อยู่ที่ห้าแสนนะครับ เบามากเลย โอ้ ซอมบี้แมนเขาตีมา โดนกาโร่สวน พี่ดาวสร้างโล่ไว้เรียบร้อย โดนกาโร่สวนอีกแล้วครับ โล่แตกไป กาโร่ผม ulti อยู่ที่ ล้านเจ็ดล้านแปด เบามากเลยครับ <laughs> กาโร่เขาตีมา ปึ้ง สองล้านหนึ่ง ไม่น่ารอดนะครับ แพ้แน่นอน โอ้ยังไม่ตายติดไม่ย่อท้อเฉย โอ้ไม่น่ารอดครับซอมบี้แมนตีมาเรียบร้อยครับ <laughs> ไม่ไหวนะครับ
ลองกับคนต่อไปดีกว่า อันดับที่เยอะกว่าเราแล้วกัน เจ็ดล้านเจ็ด
แฟตกายแสงผมก็เปิดก่อนครับ โอ้กาโลสวนมาครับผมแทงคอปเขา ulti มาอีกแล้ว แขนกลอลมานไปไหมแฟตตามต่อ กาโลเขา ulti มาครับ เท่าไหร่เอ่ย โอ้โหสองล้านสองครับแรงมาก โอ้โจรสวนไปแรงกว่าอีกโอ้หน้ากากวายเขา ulti มาที่แฟตครับไม่น่ารอดนะครับร่วงเลยแฟตผมกาโลผม ulti ไปอยู่ที่ห้าล้านห้านะโอ้โหแรงมากเขาร่วงมาถึงสี่เลยนะ ตอนนี้ผมว่า มีลุ้นว่าจะชนะนะ พี่ดามันติไป อาชูล่า ulti ไปเท่าไหร่เอ่ยเจ็ดแสนสามนะครับไม่ตาย กาโลผม ulti ไปอาชูล่าตายไหม ปึ้งเรียบร้อยนะครับโอ้โหชนะเฮเดี๋ยวมาลองกันเด็กสิบห้าก่อนแล้วกันนะครับพลังเกือบเท่ากันเลย ผมจะไหวไหมเอ่ยเซิร์ฟผมไม่ค่อยมีคนเล่นแฟตประกายแสงกันเท่าไหร่นะครับเนื่องจากเหมือนตัวมันค่อนข้างบางมากเลยพอโดนกาโลสวนมาใช่ไหมครับแล้วก็ มันจะโดนคิง ulti แล้วก็แฟตก็จะหายไปเลยครับเหมือนไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เหมือนได้ ตามแค่ตัวสองตัวเองครับยิ่งได้กาโลแล้วก็แฟตตามประมาณแค่ตัวสองตัวแล้วก็พอ turn แรกก็หายไปเลย ไม่ค่อยอยู่ถึง turn สองนะแต่นี้เขาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่จริง ผมก็เลยอยู่ได้ โอ้กาโลผมไม่ค่อยแรงแต่กาโลเขาสวนมานี่แรงมากเลยครับ จะยื้อได้ถึง turn ไหนกันเอ่ย แต่หลักๆก็น่าจะแพ้อยู่แล้วครับ เพราะเหลือซอมบี้แมนแล้วก็กาโลกาโลติดกระดูกแดงกระดูกสีขาวเนี่ยครับแล้วก็ซอมบี้แมน ulti มาส่วนมากก็เลือดหายก็จะครึ่งหลอดแล้วครับ <laughs> ปึ้ง โอ้เพิ่มเลือดได้มาครึ่งหลอดนี่ครับซอมบี้แมน ulti แล้วกาโล ulti อีกโอ้โห อย่างแรง ไม่น่ารอดครับผม ไปหวัน <laughs> โอ้เรามาดูคนนี้ดีกว่าไม่แน่ใจจะไหวหรือเปล่าเรามาดูกันเลย แฟดก็เปิดเช่นเคยครับเขาก็มีแฟดเหมือนกันนะครับเนี่ย เขาจัดจีคล้ายๆผมเลยฮะ แทงเขา ulti มาแล้วก็โดนสวนสองตัวครับ <laughs> แล้วทำไมเขาเอาแทงเขาก่อนแฟดแฮะแปลกจัง แฟดเขาล่วงไปแล้วเนี่ยครับมันบางมากเลยอย่างที่ผมบอกคือมันแป๊บเดียวก็ร่วงแล้วครับแฟดประกายแสง แต่ถ้าทีมผมไม่มีแฟดนี่น่าจะเก่งกว่านี้อยู่ครับ แต่ทีมผมไม่มีตัวสร้างโล่ก็เลยแบบเออเอาแฟดมาเล่นครับ ตอนนี้ไม่แน่ใจชนะหรือเปล่านะครับ แต่มีอาชูล่าคาบุโตะนี่เลือดค่อนข้างเยอะอยู่ เหลือสี่ต่อสามเอายังไงกันดีเอ่ยกาโร่ผม ulti ไป น่าจะหายครับกาโร่เขา โอ้กาโร่ผมก็หายเช่นกัน <laughs> ว้าวชนะด้วย
โอเคครับผม เดี๋ยวก็มาสรุปกันเลยเนาะ ก็คือตอนนี้จักรพรรดิเด็กผมว่าพอเล่นได้อยู่นะครับ พอถูๆไถๆไปได้อยู่ แต่ถ้าเกิดมีซอมบี้อยู่แล้วก็ผมว่าซอมบี้แมนดีกว่านะ งั้นผมก็จบการรีวิวจักรพรรดิเด็กใน meta ซอมบี้แมนเท่านี้แล้วกันครับผม สวัสดีครับ